อริยมรรคมีองค์แปด คือกัลยาณวัตรที่ตถาคตทรงฝากไว้ อานนท์ก็กัลยาณวัตรอันเราตั้งไว้ในการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อความสงบ เพื่อรู้ยิ่งเพื่อรู้พร้อมเพื่อนิพพาน อานนท์กัลยาณวัตรนี้เป็นอย่างไรเล่า นี้คืออริยมรรคมีองค์แปด กล่าวคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ อานนท์เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้นเราขอกล่าวกับเธอโดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย อานนท์ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้มีในยุคแห่งบุรุษใดบุรุษนั้นชื่อว่าบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย อานนท์เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้นเราขอกล่าวย้ำกับเธอโดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย